เรื่องของธกสเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของทางธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ อืม
นะขั้นตอนจะไปส่งไปตีความมาตรา 28 อะไรหรือไม่เนี่ยก็เป็นเรื่องของกฤษฎีกากับทางคณะกรรมการของธนาคารธกส
ค่ะ
ส่วนของแบงก์ชาติจริงๆเนี่ยเขาพูดอย่างนี้ จุดยืนการทำนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต ทางธนาคารประเทศไทยไม่ได้ขัดข้องกับการที่รัฐบาลมีมาตรการมากระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องในรูปแบบที่อยากจะให้มีการเจาะจง
อืม
ถ้าเป็นไปได้ช่วยกลุ่มที่มีความลำบากจริงๆ
ค่ะ
คุ้มค่ากับเม็ดเงิน แล้วโดยหลักเศรษฐศาสตร์แล้วถ้ากระตุ้นกับคนที่ขาดจะมีแรงส่งต่อเนื่องสูงกว่า ถ้าเป็นไปได้ ให้จำกัดเป้าหมายก็น่าจะดีแล้วก็ประหยัดงบประมาณ ส่วนในรูปแบบของการจัดหาทุนก็อยากให้มั่นใจว่ามีความยั่งยืนและตามกรอบเกณฑ์ที่ควรจะเป็น
ค่ะ
อันนี้เขาก็พูดแบบกว้างแต่ว่าอธิบายแล้วมันก็แต่ละประเด็นแต่ละประเด็นก็ว่ากันไป
ค่ะ